สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sugary
ชูอารีเอวา
Ava วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เอิมอ่ะมาอัดคลิปอันนี้กันค่ะ
เราจะมารีวิวเจ้า Marmite นะคะ ซึ่งเป็นแยมที่แบบประเทศอังกฤษ newzealand ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขานิยมทานกัน แล้วซึ่งเป็นแบบของอร่อยประจำบ้านเขาเลยอะอย่างเช่นแบบประเทศไทยก็ปลาร้าหรือทุเรียน
ใช่ค่ะ เออ
ไม่ไม่รักก็เกลียดเลยนะ ถ้าใครได้ลองอันนี้ วันนี้ก็เลยจะพา ลิบบี้มารีวิว
เอ
ชิม Marmite กันนะคะ มันคือ yeast หมัก
It's you
อาลิบบี้ลองแกะ
มา
มันเอาไว้ทากับขนมปังนะคะ ไอไอไอตัวเนี้ย
จากสติกเกอร์เหรอ
อืม ไอเจ้าตัว Marmite เนี่ยเอาไว้ทากับขนมปังบางๆ เขาบอกว่ามันเป็น yeast หมัก ซึ่งจะมีรสชาติเค็มอ่อนๆ ซึ่งตอนที่ newzealand อ่ะ เกิดแบบโควิดอ่ะ พอเขาเปิดแล้วโรงงานเขาได้รับความเสียหาย พอเขาเปิดมาขาดตลาดเลยนะไอ้ Marmite ตัวเนี้ย ขาดตลาดหากินยากมากเลยที่ประเทศ newzealand
เนี่ย
เราก็เลยสั่งมานะคะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะชิมให้ดูกัน ตอนนี้ขอตัวไปปิ้งขนมปังก่อน
ค่ะ
โอเคนะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอขนมปังปิ้งให้มันสุก จะให้น้องลิบบี้ดมกลิ่นก่อน
ค่ะ
ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะให้น้องเอวากับคุณยายชิมด้วยนะ เจ้า Marmite เนี่ย ให้ลิบบี้ดมว่ากลิ่นเป็นยังไง <laughs> อย่าจับสิ
ก็กินหอมอยู่นะกินขนมปังอ่ะ
หอม กลิ่นเหมือนขนมปัง หอมหมอดมอีกที
มันก็เหมือนขนมปังอีก
แล้วอุดจมูกทำไม
กินจะจะอ้วกเลย
ไหนไหนบอกหอมเหมือนขนมปังแล้วอยู่ดีๆแกก็บอกว่าแกอยากจะอ้วก
ก็มันไกลเราจะไม่เห็นไง
นั่งดีๆ โอเค ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรอขนมปังสุกกันก่อน
สตรอเบอรี่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ขนมปังปิ้งมาแล้วแบบค่อนข้าง well done เลย เราจะหั่นเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วเราก็จะทาแยม
นี่
โอเค
โอเค
กลิ่นมันแบบเค็มๆแบบหมักๆ เขาบอกให้ทาแบบบาง
อ๋อทำแบบบาง
ๆ นี่ แบบนี้เลย
แบบยืดยืดใช่ไหม
ใช่ เราจะทาเลยนะ
ทาทาขนมปัง
ใช่ เราจะทาลงบนขนมปังเลย
ถ้าแบบบางๆนะคะ
อืม ทาแบบบางๆ ทา ขออนุญาตไปทา โอเค ตอนนี้เราก็จัดสรรปันส่วนได้ครบแล้วนะคะ สี่ชิ้นเล็กๆ
มันจะรสชาติอะไร
เราจะแจกจ่ายให้ทุกคนชิมให้เอวาดมก่อน และกินพร้อมกันนะ ให้เอวาดมก่อน
อุ้ยกินเหมือนนูเทลล่าอยู่นะ
กินเหมือนนูเทลล่าเหรอ อาลิบี้ถืออย่าเพิ่งกินนะ กินพร้อมกันนะ
กินนูเทลล่าเค็มๆอ่ะ
พร้อมยัง กัดเต็มคำนะ ห้ามกัดนิดเดียวกัดเต็มคำหนึ่ง
ไม่
สอง สาม
หืม เปรี้ยวอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงลิบบี้
เปรี้ยว
เปรี้ยวอะไร กินให้หมด ต้องกินให้หมด เร็วๆ
ไม่อยากกินอ่ะ
กินให้หมดลิบบี้กินให้หมด อุ้ย อุ้ย โอเค หลังจากที่เราได้ test แล้วก็ชิมกันไปแล้ว ลูกๆว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แย่
อย่างแย่เลยอ่ะค่ะ
มันมันมันยังไงอะมันแย่ยังไง
มันเปรี้ยวอ่ะ
ต้อง
ไม่เปรี้ยวมันเค็ม
มันเปรี้ยวผสมเค็ม
มันเค็มๆ มันคือ yeast หมัก
อะไร คือ
yeast extract spread
อะไรคือ yeast อะ
บ๊ายบาย
กลิ่นมันหอมนะ แต่ รสชาติมันแย่สุดๆอะ มันแย่จนกลืนไม่
เออ
โอเค
ลงอะ
เจอแล้วว่า yeast คืออะไร yeast คือรากลุ่มหนึ่งที่ เออ yeast คือราชนิดหนึ่งนะทุกคนแค่นั้นแหละ ตอบคำถามโอเคไหมดิวไหม yeast คือราชนิดหนึ่ง
เรากินลาเหรอ
อ่ะ
ใช่ แต่เป็นราที่มีประโยชน์
จอมจะกิน
ราที่มีประโยชน์มีวิตามิน บี เยอะมาก มีสารอาหารเยอะมากอยู่ในนั้น ซึ่งนิยมกินกันมากที่ประเทศ newzealand ออสเตรเลีย และอังกฤษ คือใครที่ไปเที่ยวประเทศพวกนี้เราไม่ได้กินเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงนะ ยังเขาเรียกว่าไงยังไปไม่ถึงอ่ะ มันเหมือนแบบว่า ปลาร้าหรือทุเรียนบ้านเราอ่ะที่ฝรั่งเขาไม่ชอบอ่ะ คือถ้าไม่ชอบไม่รักก็เกลียดเลย โอเค ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ รู้สึกยังไง
คือรู้สึกแบบว่าจะอ้วกอะกินเนี้ย
<laughs> รู้สึกแบบจะอ้วกแล้วเอวารู้สึกยังไง
เหมือนดิบบี้
อืม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆ ขอจบการรีวิวเจ้า มาใหม่ แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง Sugary Ava ด้วยนะคะ